มามามาเพื่อนสวัสดีจ้ะเพื่อนเพื่อน แนนซี่มาย่างออกกำลังกายอยู่สวนสาธารณะหมู่บ้านจ้ะ มาพ้อฝูงกระต่าย เกือบ20โตวจ้ะมีสีดำนำจ้ะ ตัวใกล้สุดอยู่ใกล้ๆแนนซี่นี่จ้ะ นี่นี่ กำลังนอนพักผ่อนสำบายเลย สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ ดำๆน่ะจ้ะแม่นเบิดเลย เพิ่งรู้ว่ากระต่ายมีพันธุ์สีดำนำจ้ะนะ นั่งขะเมาะขะแมะอยู่ เอ้ยตื่นเต้นจ้ะบ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ30โตได้จ้ะ